อ่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในรายการ RCKZ TV วันนี้ผมก็อยู่ในเกมเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกันนะครับด่านแรกเลย เกมที่ผมได้เล่นไปแล้วนะครับ ด่านแรกนะครับแต่ท่านผู้ชมมาดู นี่เลยครับหมวกตัว F ใส่ตาเข้าไปใส่ฟันเข้าไป หัวเราะอะไร <laughs> เสร็จแล้วด่านแรก ไปด่านต่อไป อ่ะ ออก จึ๊บจึ๊บ เตะ <laughs> เตะ <laughs> ไปต่อ นี่ด่านนี้เลยครับที่ผมเปิดคลิปครับ เยอะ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  เสร็จไป มาต่ออันนี้ เอากดผิดกดผิด เราต้องกดที่ตรงค้างนี่ไง <laughs> ชนะแล้ว <coughs> เป็นช่วงเลือกเรียนนะครับ มา ใครทำ เอา กดถูกแล้วนี่หว่า เอาเฮ้ยจำไม่ได้ตอนไหนวะ เราต้องกดตัวนี้ก่อนอะ เนี่ย ตรงไหนวะ นี่ไง อ่ะเอาไป ใส่มงกุฎให้ใครดีอ่ะให้ใครดี เปิดตัวมา <laughs> ไปออกไปหน้า ต่อไปก็ไปเล่นตรงนี้มั้ง กดตัวไหนวะ โอ้ย คลิปเลย มาโตกันเลยไป ปึ๊บ อ่ะ เอา ตกใจตัวเองก็ต่อไปไปที่ด่านต่อไป รู้ละ อ้าว เฮ้ยมันต้องลอกหนังงานนะลอกยังไงวะ ไปต่อ ด่านนี้ไม่เคยเล่นอ่ะ ว่าเดี๋ยวไม่ชนะเลย เราต้องให้คนอื่นสนใจเจ้านี่นะครับไอ้คนที่เต้นอยู่นะ มา นี่นะครับ เอา เอา ตรงไหนดีวะ อ๋อรู้ละ ใส่ยังไงอะ นี่ พันนี้ ไปต่อ ไอ้ไม่สนใจฉันเลยอะโอ้ ฉันเอาโทรศัพท์มาเฉยๆแล้วนะ นอนแป๊บ <laughs> ไม่ทำมาเล่นละ ยังไงวะ จำได้มันต้องเอาเมียไว้นั่นน่ะมันต้องเอาผู้หญิงไปใส่ไว้ในถังขยะ เฮ้ย ไอ ใช่ เป็นยังไงวะ ยังไงวะ เอา เอา หลักแม่ง เล่นยังไงฟ้า กูบลู ไอหัวนอนก็ผิดอีก แป๊บนึงนะ คนนี้หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่อีก โอ้ย ไม่ใช่อีก ขอตัดคลิปไปเลยแล้วกัน สำหรับเกมนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย